สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็จะพาไปตาม เซียน12ราศีเนาะค่ะ หรือว่าเซียนคำนวณที่ว่าแม่นสุดๆเนาะค่ะงวดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ โทรมาอยู่ค่ะ โทรมาหาใจบุญอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ากระจดตัวเลขไว้อยู่แต่ก็บ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ เลข12หาง3ตัวนี่เข้าค่ะ แต่ว่าเข้าโตดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะค่ะ FC เข้ามาแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามไว้นำแล้วค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ของทีมงานบุญพารวยเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาสัมภาษณ์กันสดๆ ฟังเสียงชัดๆจากเซียน 12 ราศีเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับแอดเลยค่ะ อันนี้ใจบุญค่ะ สวัสดีค่ะเซียน 12 ราศีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ป้าดงวดเมื่อกี้ แตก3ตัวเล่นมาค่ะ
มันก็เข้าแล้วครับมันเข้าทุกงวดแล้วแต่งวดแล้วเข้าโต๊ะต้องเสียใจหน่อยนึงงวดก่อนเข้าตร้ง
โอ ยเข้าโต๊ดก็สุดยอดแล้ว
โอ้ยไม่ยอดหรอกครับต้องตรงตัวตรงถึงจะชั้นหนึ่ง
ต้องเอาตรง 3ตัวนี้จะมี12หางตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ12หางตลอดครับ
อ๋อว่าเมื่อ
ก็ถูกตลอดอ่ะก็ถูกตลอดอ่ะ
ค่ะเสียดายเนาะ
แต่ก็เด่นให้หางเที่ยวนี้ก็เด่นให้หางเดียวครับ
เสียดาย งวดนี้ใช่ไหมคะได้แล้วเนาะ
นะเที่ยวนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ12หางแต่ว่าเราจะมีให้เล่น
เสียดายงวด เมื่อกี้ไม่ได้สัมภาษณ์ให้ FC ดูเนาะ
ครับ
งวดนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
โอเคบนนะครับวิ่งหนึ่งหนึ่งหลักหน่วย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูขอเขียน
ครับ
บนวิ่งหนึ่งหลักหน่วย
ครับวิ่งหนึ่งหลักหน่วย แล้วเลขดับ702มีที่ไหนก็ไม่ต้องเล่นครับเสียเวลา
เดี๋ยวนะคะเลขดับหลักหน่วย
ครับ
เลขดับเลขดับมีที่ไหนก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ
ครับครับไม่ต้องซื้อเพราะเลขดับผมชัวร์อยู่แล้วถามใครก็รู้หรอกครับ
อ๋อก็เขียนหลักหน่วยเนาะ
ช่องที่ไหนออกเขารู้ดี
อ๋อ
มากี่ครั้งก็ดับหมดไม่มีเกิดครับ
เลขดับอะไรนะคะ
702
ไม่ต้องซื้อติดพวกนี้เนาะ
ครับถ้าติดพวกนี้ไม่ต้องซื้อครับมันไม่ถูกอยู่แล้วครับ ไม่ถูก3ตัวอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าอะไร
702 สามตัวนี้จะไม่มาเลยสักตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะทุกหลักไม่มาครับ
โอ้ ประหยัดต้นทุนลงได้อีกเนาะ
ครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเริ่มต้นครับ361
361
461
461ค่ะ
861
861
491
491
591
ค่ะ
591แล้วกับ891
891
ครับ891แล้วก็431
431
ครับ แล้วก็87831
831
415
415
495
495
695
ค่ะ
895ตัวที่12
895ค่ะ ครบ
เด่นที่สุดสองตัวบนนะครับมี6หาง6164
เดี๋ยวนะคะสองตัวบนเนาะ
ครับ
61 64
3191
31 91
9515
95เนี่ยหนูตามทุกงวดเลยกับ15ไม่ใช่จะออกงวดนี้เลยเหรอคะ
ก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่าคือเลขมันไม่คิดออกคำนวณมันก็เป๊ะนะครับของผมนี่คิด
อ๋อ ค่ะ
standard แล้วถูกตลอด
อืมค่ะ
ครับ
เด่นที่อะไรคะ
เด่นที่สุดนะครับจำไว้ครับมันมีเพิ่มอีกหางหนึ่งครับมันเป็น661ครับ
661
ครับแต่เลขเด่นที่สุดคือ461
วันนี้คือ461เม็ดเดียวเหรอคะ
ครับเม็ดเดียวเม็ดเดียวมันหมายความว่าต้องซื้อ61ต้องซื้อหลักร้อยครบกับ361 461 661 861แล้ว61เด่นที่สุด
61นี่เด่นที่สุด
คุณซื้อ1,000ก็ได้70,000นะ
อ๋อ นี่เนาะก็จะ มี 461 861 ก็
ครับ เพราะหางนี้เด่นที่สุดแล้วครับชั้นหนึ่ง อันนี้บนนะครับ
3164
ไม่ต้องห่วงหลับตาซื้อก็ถูกครับ
861อะไรที่เกี่ยวกับ 61เนี่ยเราเอาทุกหางเลยเนาะค่ะ
61 ครับถูกต้องครับต้องเล่นเต็งตัวทุกหาง
อืม ค่ะ
ครับเพราะว่าเด่นที่สุดก็คือนี่ตัวอื่นเล่นรองหมดครับ
อ๋อตัวนี้คือรอง
เล่นสมมติเล่นเต็งตัวทางอื่นที่9หางหางละ100เนี่ย
ค่ะ
คูณ100แต่ตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยๆ200ขึ้นไปครับ
อื
ซื้อ 200คูณ200ก็ได้120,000แล้ว
ม ใช่
หางนี้เด่นสุด61ก็เหมือนกันถ้าเราซื้อ 500 ก็ได้
ซื้อ 12 หางนี่ก็ไม่ขาดทุนแล้วเนี่ยเนาะ12 หาง
ครับไม่ขาดทุนครับเขาเล่นทุกคนก็ได้ตลอดเขาแต่เขาไม่ซื้อน้อยครับ
ค่ะ
พวกที่ซื้อกับผมมา2 ปีกว่า3 ปีนี่ไม่เคยเขาไม่สนใจถามว่าหลักไหนหลักไหนแม่เนี่ยไม่ต้องเด็ดดอกฉันซื้อเท่ากันอยู่แล้วก็ซื้อหมดทุกหางตลอดเขาก็ถูกมาตลอดครับ
ค่ะ เขาซื้อหมดเลย อ๋อค่ะ
แล้วดังนั้นซองกรุงเทพผมขายไม่ได้หรอกซองละ 2,000 นะ
อืมมีหวยซองด้วยใช่ไหมคะ
ฉัน หวยซองนี้ลูกน้องผมขายอยู่
อ๋อ
แต่ไม่ใช้ชื่อเซียน12ราศีนะฮะคือมีขายกรุงเทพแล้วก็มีที่เชียงใหม่
ค่ะ
มีสายตะวันออกแต่เขาส่งผมเดือนละ15 วันครับ 12,000
อืม
เขาส่งผมเขาจัดขายเขาได้มากกว่านั้นครับเขากำไรเดือนนึงเขาก็ได้หลายหมื่นครับ
ค่ะโอ้วันนี้ขอให้แตกเนาะแม่แม่ FC จะได้
มันถูกตัวตรงแล้วงวดนี้ชัวร์แล้วครับ
ตรงเลยเนาะ
561นี้ตรงๆไม่ต้องเลขของผมไม่มีกลับสักตัวครับซื้อ2ตัวบน2ตัวล่างไม่เคยกลับถูกตรงๆไปเลย
ค่ะ งั้นที่สองตัวบนเราก็วงที่61ได้ใช่ไหมคะ
561นี่เด่นที่สุด
อืม
นอกนั้นเป็นตัวรองหมด
ค่ะ
ครับอย่างนี้แหละบางครั้งก็ให้เท่าๆกันนะไม่มีตัวเด่นมันแล้วแต่จังหวะแต่จังหวะเที่ยวนี้มัน61เด่นที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้ว61นี้ผมสั่งเล่นเนี่ยตัว500เขาไม่เล่นหรอกเขาเล่นตัวละพัน
อืม
เพราะเขารู้ดีครับเขาถูกกับผมมาประจำเขารู้
ค่ะ
ว่าเซียน12ราศีตรงไหนท่านเน็ตถ้าดักให้แล้วอย่างเที่ยวนี้มันจำเป็นที่มี12หางเพราะกลัวเบิ้ลหน้าครับ
แต่งวดเมื่อกี้
ถ้าไม่กลัวเบิ้ล
งวดเมื่อกี้ดับอยู่เนาะที่หนูได้จดไว้น่ะกับเซียนน้อยน่ะดับอยู่ทุกตัว
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนนะครับเพราะว่าเลขของเรามันไม่ใช่เซียนธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ วิ่งหนึ่งนี่
ถ้าเซียนธรรมดาจะบอกคุณได้ไง
เม็ด ค่ะ
งวดแล้วผมก็บอกวิ่ง9ไง
อ๋อวันนี้วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ
ครับวิ่ง1หลักหน่วยให้หลักหน่วยด้วยครับ
ให้หลักหน่วยให้หลักมาด้วย
ครับ
ค่ะ
ล่างก็เหมือนกันวิ่ง0กับหลักหน่วยเหมือนกัน
ให้ล่างวิ่งศูนย์ไปเลย
ครับวิ่ง0หลักหน่วยแล้วก็เดี๋ยวให้6หางครับมี6หางล่าง
ค่ะ
ดับสี่ตัวนี้ก็6 7 4 2ดับหมดครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ดับล่างเนาะ
ดับล่าง6 7 4 2
ล่าง6 7 4 2ค่ะ
วิ่งล่าง0หลักหน่วย
วิ่ง ล่างศูนย์หลักหน่วย
โอเคครับ30 50
30 50
80
80
ครับเลขตัวรองครับ
ค่ะ
5 5 8 5 9
58 59
4 1
41ค่ะ
ครับมี6หางแค่นั้นเองครับหลับตาซื้อก็ถูก
อืมหกค่ะ ค่ะ วิ่งล่างหลักหน่วยด้วย
เด่นที่สุดก็คือพยายามซื้อลอตเตอรี่ครับ30 50 80ซื้อไว้ครับ10อย่างละ10ใบก็ได้10ใบซื้ออย่างละใบก็ได้อย่างละใบ
อ๋อ หนูชอบมากเลย 50
ครับวันนี้ออกแน่นอนครับ0หลักหน่วย
ศูนย์หลักหน่วยค่ะ
ชัวร์ ครับ30 50 80ซื้อไงก็ถูก
พอดีลอตเตอรี่มาแล้วหนูจะได้ไปหาจับอยู่
ได้รับไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
ค่ะ
อย่างพวกที่ขอผมไปเนี่ย งวดแล้วผมบอกให้ที่มีติด0เนี่ยคุณซื้อ มีติด9เนี่ยซื้อได้หมด ซื้อยังไงก็ถูก
ค่ะ
เที่ยวนี้มีติด1ซื้อยังไงก็ถูก
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างนั้นแต่พวกที่มี1เนี่ย1หลักหน่วยเที่ยวนี้มัน standard บอกให้ได้ตัวเด่นได้เที่ยวนี้ก็คือ3 6 1 4 6 1 8 5 6 6 1 6 6 1 8 6 1 มี4หางแต่มันเพิ่มไป13เพราะว่ามันเบิ้ลหน้าไงถ้าไม่เบิ้ลหน้านี่ผมไม่ให้หรอกนี่มันมีหลัก6เบิ้ลหน้าด้วยจำเป็นต้องให้
86 อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เลยเอาเป็น661มาด้วยเนาะ
ครับถูกต้องครับแต่เขาไม่ถูกตัวตรงเดี๋ยวด่าเมียพ่อผมอีกอายุ
จ้ะ <laughs>
ครับเพราะว่าหวยเราต้องชัดเจนไม่ใช่
ของอาจารย์ ของอาจารย์ส่วนมากจะเข้าตัวตรงเลยเนาะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ โอ้แต่เข้า
มีบอกหลักเลยใส่หลักร้อยถูกหมดนะครับ
อืม
หลักร้อยที่ไม่ออกก็ไม่มีในนี้
ค่ะ
ของเรา หวยหลักร้อยเราชั้นหนึ่งอยู่แล้วครับ
นี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวมันมี 3 4 5 8เนี่ยครับมันมีอยู่แค่นี้เอง
เดี๋ยววันนี้จะจัด
3 4 5 6 8มีแค่นั้นแหละหลักร้อยหลักร้อยเด่นสุดก็คือ4กับ8
ค่ะ อะไรหลักร้อยมีอะไรนะคะ
4กับ8ครับ
4กับ8เด่นสุดคือ4นะคะ เออ8
ครับ4กับ8 2หางครับจะเล่น4 6 1 8 6 1 4 3 1 8 3 1 4 9 1 8 9 1เนี่ย6หางนี่เด่นสุด
ค่ะ ค่ะ
ต้องเล่นต้องคือฟังนะคนที่มาซื้อจากผมเนี่ยผมบอกให้ถูกเนี่ยเขาอัดหน้าดูเที่ยวแล้วเขาก็อัดแทนที่เขาจะซื้อ200คูณ200ไม่ซื้อ500คูณ500 ได้ 40,000กว่า
ค่ะ ถูกเยอะแล้วหน่วยเนาะ อันนี้หลักหน่วยค่ะ
มันเขาได้แค่โทษได้แค่ร้อยละ 9,000 เองอ่ะ
อืม
เขาจ่ายให้ 9,000 บอกให้ผมได้ 45,000 เดี๋ยวผมบอกให้เฮีย เท่าไหร่ ไม่ละโอนมาแค่สัก1,000ก็ได้เที่ยวแรกคุณถูกกับผมแค่2 งวดยังไม่ได้5 งวดเลย
ค่ะโอ้วันนี้ก็ขอให้หนูถูกด้วยตัวนี้ ค่ะ
เขาก็โอนเข้าบัญชีผมจากทุกคนนะที่ว่าซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
2 งวดนี่ลูกค้าบางทีแนะนำมาให้ผมนี่ตั้ง5-6 คนครับ
อืมเดี๋ยววันนี้โอนอีกนี่
ก็ถูกเยอะครับ
อาจารย์ไม่ได้วางไม่ได้หูเบาเนี่ยได้รับโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ย
ครับก็มันก็เรียกโทรมาตลอดแล้วครับเพียงแต่ว่าจะสายไหนแค่นั้นเอง
อื
แล้วช่องไหนที่ว่าผมโทรแล้ว
ม
3-4 ครั้งไม่รับเดี๋ยวผมก็ตัดทิ้ง
ค่ะ
ไม่โทรตอบละไม่โทรตอบเขาโทรมาถึงจะรับ
ค่ะ
ถ้าไม่โทรมาก็จบ
ค่ะ
ไม่รับเลย
ไม่ได้เลขเลยค่ะ
นะครับ ไม่ก็ไม่ได้ให้หวย ของคุณนี่ช่องอะไรนะเดี๋ยวผมจดแป๊บนึงครับเดี๋ยวก่อน
ใจบุญพาโชคค่ะบุญพารวยค่ะ
ใจบุ ญพาโชคเดี๋ยวผมจดโทษนะครับ
ค่ะ
ใจบุญพาโชคผมต้องโน้ตไว้ครับเวลานั้นผมก็จะส่งให้ครับตลอดครับ
ค่ะใจบุญพาโชค
ใจบุญพาโชคครับ
ค่ะ
ใจบุญพาโชคหมายเลข โทรศัพท์ครับ
088ค่ะ
5088ครับ
310ค่ะ
5310ครับ
9423ค่ะ
9423 ไม่ทราบว่าอยู่อำเภอหรือตำบลอะไรครับ
ค่ะ หนูอยู่อุดรค่ะอยู่อำเภอพิบูลรักษ์ค่ะ
อุดร อำเภอไหนนะ
อำเภอพิบูลรักษ์
พี่บุญรักษ์รู้จักครับ
ค่ะ
อำเภอพิบูลรักษ์
ถ้าแวะมาก็มาเล่นกับหนูได้นะคะ
ครับผมก็ผ่านทุกอำเภอในจังหวัดทั่วประเทศครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นผอ.การตลาดของบริษัทปุ๋ย
โอ
คุมอ้ยู่ คุม4โรงงาน3บริษัทอยู่แล้วครับลูกน้องก็
ค่ะตอนนี้
52 คน
ค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
ผมมาอยู่จังหวัดเลยตอนนี้
อ๋ออยู่จังหวัดเลยก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
ครับไม่ไกลกันเท่าไหร่
ค่ะ
พี่บุญรักมันใกล้ๆกันกับไอ้นี่แหละไอ้ใกล้ๆกับไอ้อะไรเนี่ยพญานาคอะไรของคุณน่ะนะ
อ๋อคำชะโนดใช่ไหมคะ
อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแต่คำชะโนดมาจุดธูปมาเลขออกแต่จะซื้อเนี่ย โอ้ไปซื้อได้ไงเลขถูกเลขดับตอนนั้นไปซื้อเทวดาก็ไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวงวดนี้หนูจะรอเลขดับ
พอเขารู้แล้วตอนนี้เขาไม่ถามว่าเลขอะไรมาเขาไม่ซื้อนั้น
ค่ะ
พอเจอเลขดับผมเขาไม่ซื้อ1 2เขาก็ไปตามแค่12หางผมอย่างเดียวอย่างนี้รู้จักกันเยอะแล้วครับตอนนี้
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ไม่สนใจเลขตัวอื่นเลยอาจารย์ไหนไม่เอาตามนั้น
ค่ะ
พอมันไม่ได้เงินเนี่ยพอมาสนใจ เซียน12ราศีฉันได้เงิน2งวดแล้ว
ค่ะ
ก่อนนี้ไปฟังอาจารย์นี่ก็ว่าตัวเลขตัวนั้นเลขตัวนี้เลขเป็นเลขดับทางนั้นเอามาออกได้ไง
ใช่ใช่ค่ะ
มันคนละเรื่องของเรามันของจริงของเขามันไม่เหมือนกับเราถ้าของเราไม่ของจริงส่งกัน 2-3 ปีส่งไม่ได้หรอก
อืม
เขาไม่มีใครมาโอนเงินให้หรอกผีบ้าเขาจะไปโอนให้
ค่ะ
ครับ
<laughs>
ครับ โอเคขอให้ คุณร่ำรวยซื้อเอา61อ่ะอย่างผมบอกนั่นแหละ
ค่ะ
ซื้อเอา61ลองดู
ค่ะ
จริงไม่จริงแล้วก็อย่าลืมหลักร้อยใส่ครบ3 4 6 8
ค่ะ
ครับนั่นแหละเล่นหางเดียวก็ได้เด่นๆนะอันนั้นนอกนั้นก็
ค่ะ
ถ้าจะซื้อ ไม่รักพี่เสียดายน้องการจะเป็นตัวรองก็ซื้อ 100คูณ100ไว้
เอาเป็นตัวรองเนาะ ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ซื้อหนักหน่อยแค่นั้นนะถูกครับถ้ามันพลาดตัวนี้พูดมันออกหลักรองทันทีออกตัวรองทันทีครับ
ค่ะค่ะ
มันจะถูกตลอดอย่างนี้บางคนเฮ้ยเล่น2ตัวก็พอ3ตัวแบบไอ้อย่างนั้นไปเล่นกับเลขเทวดาผมไม่มี
ค่ะ
ดังนั้นไปหาพระฝันตรงไหนก็ให้ว่าฝันบอกคุณก็แล้วกันผมไม่มีมีแต่เลข12หางถูกตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เต็งก็โต๊ดส่วนมากถูกเต็งมากกว่าโต๊ด
โอ้
โต๊ดมาโต๊ดนี่ไม่ต้องคุย
มีงวดเมื่อกี้เข้าโต๊ดเนาะ
ครับ
ค่ะอ่า
เมื่อกี้เข้าโต๊ด
ค่ะ
ปกติมันจะเข้าตรงตลอดครับแต่งวดแล้วนี่มันวางหลักร้อยวางหลักสิบผิดนิดหน่อย
จ้ะ ค่ะ
ครับแต่มันก็เข้าโต๊ดนั่นแหละครับ
ถ้า ค่ะ งั้น
วันนี้ใครวาง5หลักสิบนะซื้อ5หลักสิบผิดหมดครับไม่ออกครับเลขดับหลักสิบ5ดับหลักหน่วย2แต่หลักหน่วย2มันก็ดับทุกหลักอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องบอกแล้วครับแต่บอกหลักสิบอย่างเดียว
อืมค่ะ ค่ะ สองหลัก ค่ะ
5ดับ ไม่เกิดครับให้5นี่ไม่มีทางถูก ครับ
อืมค่ะ
ก็บอก59เนี่ยมันไม่ทาง59ออกไม่ได้ออกได้95ครับ
อ๋อ95ค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดตัวนี้ปั๊บมันก็อยู่ใน12หางนี่แหละครับเดี๋ยวคุณก็รู้เองอะเวลาออกมารู้เอง
95 ค่ะเดี๋ยวหนูจะซื้อได้ให้ทุกหางเลยงวดนี้
ครับนั่นแหละครับ อย่ารักพี่เสียดายน้องอย่างที่ผมบอกที่คนเล่นมา2
ค่ะ
ปีกว่าเขาแบบไม่สนใจ เลขเด่นได้ไม่ต้องมาบอกอย่างเดียว12หางให้มาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ซื้ออย่างเงี้ยตอนนี้ซื้อเนี่ย500คูณ500ตลอดทุกครั้งแหละมาตอนนี้ผมไม่เอาแล้ว500คูณ500ซื้อพันคูณพันแป๊บเดียวมีเงินล้างหนี้หมดแล้วเฮียเอ้ยว่ากันเอา
ค่ะ โอ้ ค่ะงวดนี้ขอให้เป็นเหมือนงวดเมื่อกี้เนาะสามตัวแตกเนาะ
ไม่ได้ว่าคุณ ครับมันแตกตลอดแล้วครับ
ค่ะ
ขนาดงวดไอ้ว่า8เนี่ยผมให้861 863 870 873เนี่ยให้8หลักร้อยไม่ต้องโต๊ดคำสั่งเนี่ยถามบางทีดูที
อื
ถามลุงเรืองอะไรก็รู้ฮะไอ้ลุงเรืองพาโชคอะไรเนี่ยเขาก็รู้
ม ค่ะ
แม้แต่อาจารย์คำพาก็รู้สั่งบอก ถ้าหลัก8วางหลัก8เนี่ยไม่มีต้องโต๊ด
ค่ะ
ถูกตรงๆ
ค่ะ
ก็ถูกตรงๆคำพูดนั่นแหละ
ค่ะ
งวดนี้มันไม่หลักร้อยมันสี่หางงวดนี้ก็สี่หางหลักร้อยมัน วางไม่ได้ถ้ามันกำลังสูงสุด ก็ให้หางเดียวได้แต่เท่านี้ที่หางเด่นสุดก็คือ4กับ8ครับหลักร้อย
4กับ 8เนาะ
ครับถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวถ้าหวยออกยังไงเนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์ต่องวดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับโอเค ครับไม่เป็นไรครับสองงวดผมไม่มีหรอกผมต้อง
ค่ะ ค่ะ
3-4 วันถึงจะออกได้
อ๋อ3-4 วันเนาะ
หวยต้องคำนวณชัดเจนครับ
ค่ะ
ไม่ใช่หลับหูหลับตาไปบอกเขาซีซัวงั้นผมไม่บอกครับ
ค่ะโอ
ถ้าบอกอย่างนั้นไปขายซองแล้วเขาไม่ถูกเขาด่าเมียพ่อมาอีกไม่เอาครับ
<laughs> ค่ะ
มันต้องชัดเจนทำอะไรไม่ใช่ว่าจะมักง่ายไม่เอาครับ
ค่ะเลขออก 2-3-4 วันเนาะ
ไม่ใช่ว่าฝันแล้วฝันตรงนี้ ถ้าบอกว่าต่องวดเลยเขาฝันเนี่ยบอกคุณซีซัวมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วมีปัญหามันมีประโยชน์อะไรครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีประโยชน์เลขไม่ถูกนี่คุณจะยังไงต่องวดยังไงมันก็ไม่ถูกวันจะค่ำอย่างนี้เนี่ยผมเห็นอะไรคุณคมหรืออะไรพวกนั้น
ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวถ้า งวดนี้หวยถูกเนาะอาจารย์จะโทรหาหนู เดี๋ยวหนูโทรไปนะประมาณ
ครับก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถูกเขาโทรหาผม
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ไปโทรเอาเงินคุณหรอกคุณไม่ต้องห่วง
ค่ะโอเคเดี๋ยวหนู
ผมเป็นคนนิสัยอย่างนี้ตลอดแหละ